ไขปริศนาการเสียชีวิตคิมแซรอน ตำรวจเผยความจริงที่ทุกคนต้องรู้ ตำรวจแถลงสรุปสาเหตุการเสียชีวิต คิมแซรอนปิดคดีอย่างเป็นทางการ ความคืบหน้าล่าสุด คดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวคิมแซรอน ที่สร้างความสะเทือนใจไปทั่วเอเชีย ล่าสุดตำรวจได้ออกมาแถลง สรุปผลการสืบสวนอย่างเป็นทางการแล้ว ตำรวจแถลงว่าจากการตรวจสอบพบว่าคิมแซรอนได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง และจะดำเนินการตามคดีฆ่าตัวตายก่อนหน้านี้ ไม่พบจดหมายลาตาย และไม่มีสิ่งผิดปกติในการสืบสวน ตำรวจจะไม่เปิดเผยผลการชันสูตรตามความประสงค์ของครอบครัว คิมแซรอนถูกพบเสียชีวิตในบ้านพัก เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เวลา 16:50 น.ตามเวลาเกาหลี หลังเพื่อนไม่สามารถติดต่อเธอได้ณที่เกิดเหตุ ตำรวจไม่พบหลักฐานการก่ออาชญากรรม หรือร่องรอยการบุกรุก พิธีศพของคิมแซรอนจะจัดขึ้นที่ห้องจัดงานศพของศูนย์การแพทย์อันซาน ในเขตซงพากรุงโซล โดยมีกำหนดจัดพิธีในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ครอบครัวขอจัดงานศพเป็นการส่วนตัวโดยไม่มีสื่อมวลชน